มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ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 นี่ วันนี้มีของแปลกของแปลกของแปลกนี่เลยนี่เลยชอบนะตัวนี้มันจะเป็นตัวHG นะครับผมเป็นของบันไดผลิตปี 2014 นะฮะ YA MS-132 นะฮะ Rozen Zulu นะครับผม Episode 7 เวอร์ชันนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นของเป็นแบบว่า Neo Zeon นะครับ Hybrid Spy Commu Mobile Suit โอ้โหชื่อ มาเต็มเหลือเกินนี่หน้าตามันเป็นแบบนี้ ม่วงม่วงเห็นไหมเห็นไหมสีสวยนะนี่แล้วก็มีแท่นมาให้ด้วยนี่สุดจ้าบสุดจ้าบสุดจ้าบเรามาดูข้างในดีกว่าแกะครับผมตัวนี้สเกลมันจะอยู่ที่1:144นะครับ ชอบผมชอบของแปลกนะฮะนี่ด้านในมันเป็นอย่างนี้โอ้โหเป็นไงแพ็กเกจดูเหมือนเก่าโคตรนะฮะนี่มี1ถุง
2 ถุง 3 ถุง 4 ถุง 5 ถุง
เฮ้ย1:144นี่เหมือนตัวมันใหญ่นะ ดูแล้วน่าจะเหมือนพวกซาซาบี้พวกอะไรอย่างนี้เลยนี่ สีสวยนะสีสวยนะไม่ใช่เล่นๆไม่ใช่เล่นๆโอ้โห แล้วเป็นคู่มือเฮ้ยคู่มือสมัยนั้นนี่คือมีแบบเป็นสีๆเลยอ่ะก็เป็นคู่มือในการประกอบนะครับอะไรก่อนอะไรหลังนะฮะ มา นี่ แกะดูดีกว่า ปั๊บเขาให้ปึ๊บ นี่สีม่วงเนี่ยมันก็จะมีแบบ 2-3 เฉดนะครับผมสีเทาเหมือนกันนะฮะนี่รายละเอียดของมันตัวโล่พวกหน้าอกนะครับนี่ชุดพวกเกราะนะครับแล้วก็เป็นอาวุธของมันเป็นเหมือนดอกไม้นะ มีสีอะไรสีมีสีขาวใสๆด้วยนะนี่ รายละเอียดตัวใสๆนะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกโล่มันหรือเปล่านะไม่แน่ใจ ตัวนี้เป็น HG นะครับผม High Grade 1:144อันนี้ก็เป็นพวกท่อขับดันข้างหลังนะครับสีเนี่ยมันจะมีทั้งสีเทาสีน้ำเงินเข้มสีเทาอ่อน นะฮะ เฟียวเฮ้ย มีไอ้ใหญ่ๆด้วยนะคือไปเป็นเหมือนกับแบบว่า พวกที่มันปล่อยอาวุธออกไปนี่เกาะเป็นสีม่วงเข้มเอามาดูกล่องสุดท้าย อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์เหมือนสติกเกอร์ตัดขอบของมันนะที่ตัวของมันจะเป็นขีบขาวนะฮะนี่เกาะสีม่วงเหมือนเดิมอ้าว ประกอบกันดีกว่า ประกอบเสร็จแล้วว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ ชื่อของมันคือ ROZEN ZULU นะครับ ผมซื้อมาคือว่าคิดว่ามันน่าจะสวยอะเพราะว่าเห็นข้างกล่องแล้วสีมันอะค่อนข้างสวยนะ ก็คือเป็นม่วงเข้มม่วงอ่อนตัดขาวผสมเทานะ แล้วดีไซน์ของมันก็สวยเหมือนกันนะ แล้วก็ตัดเส้นสีขาวมาไป ได้เวลาแล้วไปดู speed build กันดีกว่า ประกอบเสร็จแล้วจะเป็นไง แล้วก็ดูประวัติของมันคร่าวๆนะฮะ แล้วก็ที่มาที่ไปของมัน การขยับของมันจะเป็นยังไงนะครับ กับตัวนี้ฮะ ROZEN ZULU นะครับผม1:144 HG ไปดูกันเลย
Let's go! Let's go!
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วตัวนี้นะ ROZEN ZULU นะ ถูกเปล่าวะ ตัวนี้เป็น episode เวอร์ชั่น7 นะครับผม Neo Zeon Hybrid หน้าตามันจะแปลกๆนิดนึง แต่บอกได้เลยว่าโคตรชอบสีสวยนะฮะ สีเนี้ยสวยๆสวยๆสวยฮะ สีม่วงๆนะ และหน้าตามันแปลกๆ คือให้มันแตกต่างจากพวกกันดั้มไปเลย mobile suit ตัวนี้นะ เฟี้ยวเงาะบอกได้เลยว่าเฟี้ยวเงาะนะ ประกอบเนี่ยจริงๆแล้วตัวเนี้ยนะฮะมันเป็น HG จากประกอบไปเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ประกอบยากสักเท่าไหร่ แต่จุดอ่อนเนี่ยของมันมีอยู่ที่ขาพับ เนื้อพลาสติกมันมีเล็กนิดเดียว ถ้าเกิดงอขามันงอขาได้นิดเดียวถ้าเกิดงอขามาก เรียบร้อย หักเลยสัตว์นี่ดามเอาไว้ บอกได้เลยว่ามันสวยก็จริง แต่แม่งโคตรบอบบางเลยตัวนี้นะ ถ้าใครจะซื้อมาเล่นก็ ต้องระวังนิดนึง แต่ถามว่าสวยไหม มันต้องมีอยู่ในตู้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลประวัติมันคร่าวๆดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงกับตัว Rozen Zulu ตัวนี้นะฮะอ่ะมาดูประวัติกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้นะครับ Rozen Zulu เนี่ยนั้นมีพื้นฐานมาจากแนวคิดของชุดเคลื่อนที่ที่ทดลองจาก AMX 103 และได้รับการออกแบบเป็นชุดเคลื่อนที่ที่ต่อต้านสงครามพีไซคอมมิวเช่นเดียวกับฮามาฮามาแขนทั้งสองข้างของมันนะครับ ตัวเจ้า Rozen Zulu เนี่ยมีอาวุธนำลวดที่ทำหน้าที่เป็นอาวุธระยะประชิดได้ เพื่อตอบสนองบทบาทต่อต้านพีไซคอมมิวชุดนี้ได้ติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมระยะไกลเป็นรูปกลีบดอกไม้ใหม่ Piezo Jammer ซึ่งขัดขวางการเชื่อมต่อและการทำงานของอาวุธเพื่อจุดประสงค์ในการป้องกัน มันมีโล่และมีปืนอยู่ในตัว และเป็นปืนใหญ่อนุภาค 3 ตัวและเครื่องกำเนิดของไอเฟล โดยชุดเกราะแบบที่มีสายติดตั้งบนแขนขวาเพื่อให้อินคอมที่ยึดอยู่ในแขนของ Rozen Zulu ด้วยนะครับผมเรามาพูดถึงอุปกรณ์คุณสมบัติพิเศษของ Piezo Jammer ซึ่งตัวของมันเนี่ยจะขัดขวางการเชื่อมต่อการทำงานของอาวุธที่เป็นแนวของไพคอมมู ซึ่งเป็นอุปกรณ์ส่งสัญญาณคลื่นรบกวนของไพโชนะครับผม โอเคต่อไปนะครับเรามาดูถึง technical ของตัวเครื่องมันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โรงงานที่ผลิตก็คือ Neo Zeon นะครับผม การพัฒนามาจาก AMX 103 Hama Hama นะครับผม Operator คือ Zeon นะครับผม ความสูงของมันอยู่ที่ 22.5 เมตรนะครับ น้ำหนักของมันอยู่ที่ 25.8 ตัน พลังงานนะครับผมที่ใช้คือ Minovsky Ultra Compact Fusion Reactor นะครับการใช้พลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ 4,950 กิโลวัตต์นะครับ ชุดเกราะของมันนะครับ วัสดุเป็นไทเทเนียมอลลอยเซรามิกคอมโพสิตนะฮะ ตัวนี้ใช้นักบินในการควบคุมนะฮะ นักบินก็จะมีแองเจโลสควอเปอร์และก็ทีเซสเอทนะครับผม โอเค อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆตัวนี้หาข้อมูลยากมากนะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ด้วย เพื่ออยากให้รู้ว่ามันถูกสร้างเมื่อไหร่นะฮะ ก็เราก็ได้รู้ไปแล้ว แล้วก็ประวัติของมันความสูงน้ำหนักจริงๆของมันว่าเป็นยังไง แต่ที่สำคัญบอกได้เลยว่าตัวนี้ที่เอามาคือว่า1เนี่ยมันสวย 2 ค่อนข้างแปลกตานะฮะ นี่จะเห็นได้เลยว่ามือข้างหนึ่งจะเป็นมือคีบนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นที่ยิงดอกไม้ออกไป มันให้มาเนี่ยมันให้แขนมาแบบ2แบบเลย ถ้าเกิดจะยิงก็คือเราก็ถอดอันนี้ออก แล้วก็ใส่มืออีกอันนึงเนี่ยมันทำมาให้นะครับผม หรือว่าเราจะใส่โล่2อันก็ได้นะครับ ที่โล่ที่มีปืนน่ะอยู่เข้ามาข้างในเขาก็ให้มาให้ทั้ง2อันก็คือว่าจะเป็นมือคีบ2อันก็ได้ หรือว่าจะเป็นโล่2อันก็ได้ หรือว่าเราจะติดอันนี้ที่ติดอยู่เขาก็ให้มาคือให้เผื่อมาหมดเลยนะฮะเผื่อว่าบางคนเนี่ยประกอบแล้วชอบเอาไปทำฉากแอคชั่นหรือว่าตั้งโชว์ในฉากแอคชั่นในตู้ของเรานะฮะ ตัวนี้มันเป็น HG นะครับผมจุดรายละเอียดอย่างที่ผมบอกไป คือข้อต่อของขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากๆนะฮะเราเฮ้ย อะไรของมึงนี้เราก็ไม่อยากที่จะไปจับอะไรแล้วตัวนี้นะครับขยับได้นะครับผมแขนเรามาพูดถึงแขนดีกว่าแขนนะครับขยับได้ปีกตรงนี้ ขยับได้แขนตรงนี้บิดงอได้นะครับมือทุกอย่างบิดงอได้กระโปรงขยับได้ขางอได้แต่งอได้ไม่เยอะนะฮะไม่อยากจะงอแล้วเพราะแม่งหักไปแล้วนะฮะ <laughs> แต่ก็บอกได้เลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะ โรเซนซูลูนะฮะนี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่รูปของมันนะ นี่ เฟี้ยวไหมสวยไหม จ้าบจริงๆนะฮะถ้าไปอยู่ในตู้หรือว่า
ตู้
เป็นไงเป็นไงหล่นเลย เรามาพูดถึงขั้นตอนสุดท้ายกว่าการให้คะแนนให้ดาวของมันตัวนี้ในเรื่องราคาผมอยู่ได้มาประมาณ 1,100 หรือ 900 กว่าบาทนะฮะตัวนี้ก็ราคาไม่แพงแล้วก็สเกลของมันค่อนข้างที่จะ กำลังพอดีเลยนะการประกอบก็ไม่ได้ยากมากแล้วเรื่องรายละเอียดของมันสีเนี่ยโอเคผมให้เลยสวยนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับราคาอยู่ที่ประมาณพันนิดๆนะฮะ900 กว่าบาทถึงพันนิดๆเนี่ยกับตัว HG ตัวเนี้ยผมให้อยู่ที่ 3 ดาวนะฮะก็ มันมีเรื่องรายละเอียดแต่คือว่าข้อดีของมันก็คือมันให้แขนมาเผื่อเป็น2คู่เลยนะฮะโอเควันนี้ไปก่อนดีกว่าคราวหน้าจะประกอบตัวไหนมาให้ดูนะฮะก็คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าแนะนำมาได้เลยถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์นะฮะคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยเดี๋ยวมาดูคราวหน้าว่าจะประกอบตัวไหนอย่าลืมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ไว้ด้วยวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย